สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการรอบแดนสยามวันนี้ ผมขอพาท่านผู้ชมไปที่สมาคมแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ที่จังหวัดเพชรบุรี โดยท่านอาจารย์หมอบุญมีบุหงา นายกสมาคมแพทย์แผนไทยคนปัจจุบัน ได้มีนโยบายเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรแพทย์แผนไทยขึ้น โดยได้รับสมัครและเปิดการเรียนการสอนแล้ว เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมาครับ
แสดงว่าปัญหาที่บกพร่องคือตับมากที่สุดกดแค่ตรงนี้เลือดเขาจะเดินแบบไม่สถานมันมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อตลอดเวลาตึ๊ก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 นี่คือตับตรงนั้นนะเพราะงั้นไม่ต้องวิตก ถ้าออกตัวนี้จับออกตัวนี้จะขับจับหงายจับเข้าอย่างนั้นนะอย่าเกร็ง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 ตรงนี้อย่าเกร็งครับอย่าเกร็งถ้าเกร็งปุ๊บมันไม่สั่งงานนะฮะเนี่ยแล้วจับถูกถ้าจับไม่ถูกมันจะปิดงี้คือจับไม่ถูก นะคือทำความเข้าใจกับส่วนบนก่อนหลังจากนั้นจะดีวันดีคืนให้จับอยู่ลักษณะนี้เมื่อเขาดีขึ้นแล้วเราค่อยๆคลายละเอียดเคลียร์จุดตรงนี้ขึ้นมานะดึงข้อต่อที่สำคัญที่สุดดึงส่วนบนว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้าคู่จับตรงส่วนบนเนี่ยใต้ต่อมน้ำเหลืองตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองการจับใต้ต่อมเหลืองให้ระวัง ให้ระวังหนึ่งต้องให้เขาเคลียร์ต้องเคลียร์จุดบนเรียบร้อยก่อนแล้วจับต่อมน้ำเหลืองอย่างนี้นี่นะมันไปทุกนิ้วเลยนะเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองมันจะเป็นตัวกระตุ้นต้องกระตุ้นต่อมน้ำเหลือง เข้าใจไหมครับเนี่ยตัวสำคัญที่สุด แล้ววันหลังนั้นจับยาตับเข้าไปเขาจะดีวันดีคืนเดี๋ยวอาการที่จะค่อยเปลี่ยนหัวเข่าจะไม่ปวดทันที ยังไม่ต้องลงลึกถึงหัวเข่า รักษาจากภายในมันจะได้ผลนะครับใช้แดง เพราะว่าผลการตรวจกับผลการรักษาไม่เหมือนกันแค่จับชีพจรจะรู้แล้ว ถ้าคนไหนพูดมากแล้วจับจุดพูดมากเลยเกิดอะไร แสดงว่าน้ำดีเสีย จุดน้ำดีอยู่ใต้ตับนิดน้อย ถ้าจับผิดจะไม่นะไทยพังนะ ไหนจับวันนี้เราจับอันนี้ห้องเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับนวดหรือการปรับโครโมโซมของสมดุลของร่างกายด้านเวชกรรม
อ๋อ อ๋อด้านเวชกรรมใช่ไหม
การนวดไทยวันเวชกรรมการรักษาแบบอาการอย่างนี้
อ๋อครับ
เลขาของนายกสมาคมแพทย์แผนไทยจังหวัดเพชรบุรีประจวบนี่เขาทำรายการสคริปต์ด้วยเพราะนี่มาเรียนในต่างๆสำเร็จหมด
ครับครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วก็วิชาความรู้เต็มไม่เต็มหน่วยสถานที่ด้านล่างก็มีสถานที่การรักษาอยู่ด้วย
อ๋อด้านล่าง
นะ มีหมด
เข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย้
ได เชิญ
อ๋อเดี๋ยวลงไปดูฮะ
มีรูปประคบอบนวดอะไรต่างๆจะเข้ามาหมด
อ๋อครับครับ
สายแพทย์จะเข้ามาเอ้ามาเชิญ
ครับครับครับ
มา นี่ ถ่ายนี่ด้วยถ่ายนี่ด้วย ถ่ายนี่นี่ถ่ายนี่แล้วก็คณะกรรมการนี่กรรมการนี่
อ๋อใช่ ครับ
นี่ให้ถ่ายด้วยดีมากเก่งมากเก่งมากสุดยอด
เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูห้องไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวไปดูห้องเกี่ยวกับนวดไทย
อ๋อนวดไทยนะ
ครับการนวดไทยการรักษาข้อต่อกระดูกนี่เนี่ยคม200 บาทไม่แพง
อ๋อนี่คือนวด จริงๆเลยใช่ไหม
นวดจริงๆเลยตรงนั้นครับเดี๋ยวมีห้องแอร์
อ๋อครับ ครับครับครับ
มีห้องแอร์ห้องปฏิบัติจริง
อ๋อครับ
ครับ ห้องแอร์ห้องปฏิบัติจริง
ครับ
ห้องแอร์ห้องปฏิบัติจริงเลยทางนี้ครับตรงนี้เนี่ยสมาคมแพทย์เข้าทางนู้นครับเดี๋ยวเพื่อนเรามาดิมาเลยมาดิ
อ๋อทางเข้า
เดี๋ยวให้เข้าเลย
ทางเข้าโอ้นี่อีกห้องหนึ่ง
ได้ไปเข้าไป
อ๋อเมื่อกี้ห้องเรียน
มาเดินตามมา
นี่ครับท่านผู้ชม สมาคมแพทย์แผนไทยเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นวดไทยประคบ
เดี๋ยวชิดมาเดี๋ยวชิดมาเอาภาพเดี๋ยว
อบสมุนไพรครับ
เอาภาพเร็วเอาภาพหมูมา เย็นสบายตรงนี้ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟ ไม่รู้เหมือนกันโอ้นี่นวดเลยสวัสดีครับเก่งมากเก่งมาก
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายดู โอ้ท่าสวยท่าสวยอาจารย์อาจารย์หอมมาให้ด้วย มีไหม มีครบไหมยาหอมครบไหมยัง
ที่หมอนวดนี่คือเป็นนักเรียนแพทย์ที่นี่ใช่ไหม
นักเรียนแพทย์แล้วก็เป็นนายแพทย์นี่เป็นนายแพทย์ระดับนายแพทย์มีความรู้ความสามารถทุกคน
ครับครับ
ครับผ่านการอบรมนี่ครูแพทย์แผนไทย
ถูกแพทย์แผนไทยครับสวัสดีครับ
นี่เป็น วิทยากรครูแพทย์นะเป็นหมอแพทย์วัดสายเวชกรรม
สายไว้
เภสัชประดุงครรภ์และก็ประดุงครรภ์และการนวดไทยทุกอย่างมีความสามารถมีความรู้นี่ระดับโปร
ครับครับครับ
นะ professional
มา professional ครับ
ใช่ มีความรู้ความสามารถยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้วเลย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เลย
นั่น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 
แน่
กดไลค์เลย
นี่
อาจารย์สนออาจารย์สนอ
ครับ
มือขวามือขวาอาจารย์สนอนี่อาจารย์สนอเดี๋ยวจะถ่าย
อาจารย์สน
นี่มือขวามือขวาเก่งมากเก่งมาก
ครับครับอาจารย์สนโอ้
มือขวา มือขวากดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน
เนี่ยแน่
กดไลค์กดไลค์นี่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 หนูแดงหนูแดงเก่งเก่ง
นี่ครับ
เก่งมากมีความรู้ความสามารถความชำนาญ
ครับ
ทางนี้ทางนี้
รอคิวนวดเหรอครับ
ยิ้มยิ้มเลยยิ้ม
ใช่ค่ะรอคิวนวด
อ้าวโอเคครับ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 
ไปทูลคนเก่งฮะนี่หมอเก่งหมอเก่งของเรานี่ไม่ปิดกั้นเลยเก่งทุกคนนี่เก่งทุกคนนานนาน
อ๋อ ครับ
มาครั้งเดียวนี่เห็นผลอ้าวนี่มา
การระวัง
คุณหมอลาวันคุณหมออ้อยคุณหมออ้อยพี่อ้อยเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อย
เก่งมากคนนี้เปิดปากหน่อยเปิดปาก หมออ้อยนี่เป็นอุปนายกสมาคมแพทย์แผนไทยคนที่หนึ่งเป็นรองนายกสมาคม
ครับ
รองนายกไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
ตัวไม่เบานะครับ
ครับ
นะมาหาอาจารย์อ้อยได้เลยทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากมีสิทธิ์เยอะมีความสามารถเยอะหลังเรียนการเรียนการสอนการปฏิบัตินะ
ครับอาจารย์น้อยครับ ครับ อืม เป็นการนวดแก้อาการป่วยใช่ไหมอาจารย์
แก้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะและบรรเทาด้วยและก็เกี่ยวกับสุขภาพหรือเกี่ยวกับด้านของการเสริม
ครับ ครับ โอ้
นะบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ออกกำลังกายก็มานวดเจ็บไข้ได้ป่วยเส้นเอ็นเล็กๆน้อยๆเอาว่ากันไปตาม
อืม แก้การได้ทั้งหมด
แก้อาการได้นะครับ
โอ้ยนี่ก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นโรงพยาบาลนะอาจารย์
cover เดินโรงพยาบาลมี
เป็นโรงพยาบาล ครับ
มาแล้วได้ความรู้ได้ความสำนาญได้ความสำราญฟังเพลงไพเราะเนี่ยเพลงไพเราะนะแล้วกลุ่มที่มานี่มีนักศึกษาพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะมีนักศึกษาเรียนด้านนวดนี่อาจารย์สอนนวดอาจารย์ลาวันนะอาจารย์ลาวันโชว์หน้าหน่อย
ครับ นะ ครับ อ๋อ ครับครับ อาจารย์ละวันสอนนวดด้วย อ๋อครับ
bye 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 bye
ครับ
อาจารย์ลา
ครับครับครับ
วันครับสอนนวดพรุ่งนี้เกี่ยวกับโครงสร้างสรีระร่างกายการเจ็บป่วยและก็พื้นฐานสำหรับนักศึกษา
ครับ ครับ
ของสมาคมแพทย์ที่ต้องการศึกษาหาความรู้นะโอเคนะ
ครับครับ แล้วตรงนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าลูกอ๋อทุกวันเลย
ทุกวัน ไปเรื่อยๆตามกำลัง
ปิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ก็เช้า3 โมงเช้าถึง 3-4 โมงเย็นนะ
ครับครับครับ
แล้วแต่สะดวก
ครับครับแล้วแต่คนไข้
ใครว่างก็มาช่วยกัน
ครับครับ
เพราะว่าบุญกุศล
ครับครับ
ดีทั้งนั้น
ครับ
โอเคแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็แนะนำ
ขอบคุณมากครับครับ ครับ
ใครจะอยากมาใช้บริการก็เชิญเนาะ
อ๋อนี่ลูกประคบนะ
ลูกประคบ
อ๋อ
หอมชื่นใจ
นวด 2 ชั่วโมงได้ซาเปา
หอมชื่นใจ
นวดชั่วโมงได้ติ่มไอ
นะ ลูกประคบนี่
อะไรขนมจีน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนี่ยนะ
เยี่ยม
วุฒิชัยมาจากจังหวัด มาจาก
ราชบุรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดบ้านเดินมาจากนครศรีธรรมราชครับ
ไม่บ้านเดิมมาจาก
อู้มาไกล
มาเรียนมาเรียนมาเรียน
มาเรียน
มาเรียนมาศึกษา
โอเค อ่า
นี่แหละนี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่ใกล้ๆนี่คนนี้มาจากจังหวัดกรุงเทพ
เทพครับ
โอ้กรุงเทพก่อน
มาจากกรุงเทพนะมาจากกรุงเทพ
โอ้มาไกลเลย
มาไกลมาไกล
โอ้ ครับ อ่าชื่อคนอะไรครับ
ผมกอบชัยครับ
คุณกอบชัยมาจากกรุงเทพเลย
กอบชัย
มาจากกรุงเทพเลยครับ
ทราบข่าวจากไหนที่มาเรียนที่นี่
ทราบข่าวจากอาจารย์เองเลยครับผม
อ๋อติดต่อ
ครับผม
อ๋อ
ติดต่อตรงมาเลยครับผม
รู้จักอาจารย์ได้ไงตอนนั้นโทษทีฮะ
อ๋อพอดีมารักษากับอาจารย์แล้วก็หายครับผม
อ๋อหมายถึงว่าป่วยมาแล้วก็รักษากับอาจารย์
ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่มารักษา
อ๋อหายก็เกิดมีความศรัทธาแล้วก็พอดีเปิดอาจารย์เปิดคอร์สสอนด้วย
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหได้บุญเยอะเลยนะ
ได้บุญได้บุญนะ
ครับผม
ครับครับผม
คือทั้งหมดเนี้ยที่ดูแลเนี่ยก็ มอบอำนาจมอบหน้าที่ให้กับเล
อ๋อ
ขาของสมาคมแพทย์ก็คือคุณ
อ๋อ
คนละที
กลทีนะครับเป็นเลขาที่ดูแลทุกเรื่อง
ครับครับ ครับครับ
เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องไฟพื้นไฟจิปาถะการดูแลจัดการบริหารต่างๆนะคือให้หน้าที่ยกหน้าที่ให้กับคุณ
ครับ อืม ครับครับ
กลที
โอ
นะ
้
ซึ่งมีความสามารถแล้วก็เป็นกันเอง
ครับครับ ครับ
นะครับใครมาก็จะคุยปรึกษาล่ำลือจิปาถะอะไรต่างๆก็
ครับ
ปัญหาเล็กๆนะแก้ไขได้หมด
ครับครับ
ถ้าความดีต้องยกให้เขายกนิ้วครับยกนิ้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ้าว <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
กดไลค์ไหม
กดไลค์หน่อย
นี
นี่่
โอเค
สวัสดีครับทุกท่านครับนี่ภาพสุดท้ายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครับบ๊ายบาย
รายการรอบแดนสยาม พบกับผม Pattana Pissorah ได้ใหม่ใน EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
จ้า ค่ะ
อ๋อข้างหน้าก็ได้
ได้ได้